ครับก็บรรยากาศนะครับรอสวดมนต์เย็นนะครับเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับนี่ ก็สำหรับโรงทานนะครับก็ต้มต้มเส้นนะครับต้มเส้น เยอะแยะนะครับวันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าถ้วยนะครับเพราะดูจาก ผู้ที่มา ก็ประมาณร้อย เศษๆนะครับก็น่าจะพอ
รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว นี่คือจัตตาริปุริสายุคานิ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ต้อนรับทักษิณาทาน อัญชลีกนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลก คุณาธิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโตอริยบุคคลสัมภเสโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังธรรมนิยานะปนังสุสุตัง โยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสง หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจานิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิ สาริรังชีวิตังทินัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ โยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว นี่คือจัตตาริปุริสายุคานิ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกานุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกมิคุณาธิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโตอริยบุคคลสังฆเสโท มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังกัมมนิยานะคนังสุสุตัง โยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิส สลาดเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิ สาริรังชีวิตังทินัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ ความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมานายะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายะวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเกกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอาชยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันทะเลสังวริตุงวสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป
อนุญาติตาปฏิเวกนาปรังปนามเต
อาสวยาปะเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ
สาธุ สาธุ เสร็จจากสวดมนต์เย็นนะครับญาติโยมก็จะเดินต่อแถวเพื่อรับของโรงทาน เพื่อนำไปรับประทานที่บ้านนะครับ
โอ้ย พอใส่ผู้ใหญ่ ใส่เอา บ่สิบ่ได้ว่าหลายเสียวถวยมันมีเห็ดนั่นแหม น้ำได้ยังมา เสียวถวยมันมีเห็ดไหม เอาไปเอาไปพุ่นบ่เอาไปพุ่น เอาเลยเอาเลยคนละถ้วยเอาเลย น้ำเบิดได้ป้า มักมักมักถ้วยโป้งถ้วยนี่ก็ได้ ถ้วยนี่ กระเทียมเจียวนะ นี่ลาผู้ใดน้ำร้อนตา ไม่ดู เอาเลยเอาเลย ของหนึ่งหนึ่งนี่ มีแห้งให้ถืออีกก็ถูแล้วตายเอ้ยกินจะลงท่านมึงนี่ล่ะ เก็บให้พี่ไป เอาเลยสวยนี่ พี่พี่เสร็จข้างในพี่ เออเขาส่งมือจะได้ อย่าลืมเอาไปเลยเขาส่งความ ห้ามลืมนะจ๊ะถ้วยน่ะเอาไปเลย พรุ่งนี้ก็เอามาได้
เอาถ้วยกลับบ้านไปเลย
หลายก็ลอยอยู่จะมาใส่ถ้วยมาเสริมนี่เอาไปเลยจะเอาขึ้นมาเดียวขึ้นมาบ่ล่ะ บ้านมาหลายเลยนะ ถ้วยเพิ่นได้นี่เอานี่ดอก โอ้ยสาวยังไม่พูด ยังหลายคนมาเอาเอาให้เบิดแม่นี่หลาย เข้าเบิ่งนี้ ขาดหลายมือเด้อเจ้า
อย่าขาดเด้อย่าขาดเด้
เชียงปรุงในทางคนตาย กูอยากกูจ้างว่ามึงซื้อเลขตัวใดมึงสิรวย เอาเลยเอาเลยเอาเลย สาธุสาธุมุทนาบุญน้ำกันหลายๆสาธุสาธุ เอาไปไหน คนไหนไปบ่มีไก่อยู่บ่ ยังไก่อยู่บ่บ่ได้ไป
ครับก็หยิบคนละถ้วยแล้วก็เดินกลับบ้านวันนี้ก็ประมาณร้อย กว่าถ้วยนะครับประมาณร้อยสิบกว่า คนนะครับวันนี้ที่เดินทางมาสวดมนต์เย็นกับหลวงตา นะครับ คนที่กิน ก็บางท่านก็กินอยู่ ในสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงตาบางท่านก็ กลับบ้านนะครับก็เอากลับบ้านด้วย